สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องของการพยากรณ์ตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ ซึ่งจะเน้นที่ลัคนาเป็นหลัก และในคลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์ถึงวัฏจักรการเปลี่ยนแปลงของชีวิต ที่จะส่งผลกระทบต่อแต่ละลัคนาราศีในช่วงเดือนพฤษภาคมเข้าสู่เดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และข้อดีของการพยากรณ์นั้นก็เพื่อเป็นการวางแผนในการดำเนินชีวิต ให้คุณไม่เกิดความประมาท ให้คุณได้ตระเตรียมเรื่องราวต่างๆ และพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ของความเปลี่ยนแปลงค่ะ ดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เชิญรับชมรับฟังกันได้ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะ วัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงได้เริ่มต้นครั้งใหญ่ หลังจากที่ดาวพระพฤหัสบดีดาวศุภเคราะห์ใหญ่ ได้ทำการโคจรโยกย้าย เข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภเข้าสู่เรือนปุตตะของดวงชะตาค่ะ ซึ่งการที่ดาวพระพฤหัสบดีมาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาในครั้งนี้ จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรได้เจอกับสิ่งใหม่ๆค่ะอะไรที่คุณไม่เคยมีจะได้มี อะไรที่คุณไม่เคยได้เป็นก็จะได้เป็นค่ะ รวมไปถึงผู้คนใหม่ๆ connection คนรักใหม่ หรืออาจจะมีสัตว์เลี้ยงใหม่ๆ มีสมาชิกใหม่ๆ เข้ามาในครอบครัวก็เป็นไปได้นะคะ และในคลิปวิดีโอนี้เราก็จะไม่ได้เน้นพูดถึงแค่ดาวพระพฤหัสบดีเพียงดาวเดียว เราจะมองโดยภาพรวม และพิจารณาถึงดาวดวงอื่นๆประกอบกันด้วยค่ะ ในระยะนี้ดาวพระเกตได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีกุม มาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระราหู ซึ่งราศีกุมนี้ก็ถือว่าเป็นเรือนกระดุมพระของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ก่อนหน้านี้ดาวพระเกตได้ทำการโคจรร่วมกันกับดาวพระราหูอยู่ที่ราศีมีน ดังนั้นการให้ผลของดาวพระเกตก็จะไม่ได้แตกต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นักเพราะก่อนหน้านี้ดาวพระเกตก็โคจรร่วมกันกับดาวพระราหู เจอดาวพระราหูอยู่แล้ว พอมาในครั้งนี้ก็มาสถิตอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระราหูอีก ก็เท่ากับว่ายังคงส่งผลส่งกำลังต่อดาวพระราหูอย่างเต็มที่ค่ะ และในช่วงที่ดาวพระเกตสถิตอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระราหู ส่งกำลังให้กับดาวพระราหูนี้ ดาวพระราหูได้สถิตอยู่ที่ราศีมีน อยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาค่ะ นั่นก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีมังกร มีเกณฑ์ที่จะได้ใช้จ่ายเงินไปกับคนรอบข้าง ใช้จ่ายเงินไปกับลูกน้อง บริวาร คนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณ เพื่อนฝูง คนสนิท ญาติพี่น้อง หรือคนรักคู่รัก รวมไปถึงมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของการเดินทางมากขึ้นค่ะแต่ในขณะเดียวกันในช่วงที่ดาวพระราหูมีกำลังอยู่ในเรือนสหัชชะนี้ คนรอบข้างก็จะเกื้อกูลสิ่งดีๆมายังชาวลัคนาราศีมังกรด้วย ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเสียผลประโยชน์ไปกับคนรอบข้างเพียงอย่างเดียวนะคะ และเมื่อเราพิจารณาที่ดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์ถือเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมังกรในขณะนี้ดาวพระเสาร์ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีกุมอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาก็ได้มาเจอกันกับดาวพระเกตค่ะซึ่งการที่ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนสถิตอยู่ในราศีกุมครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีอย่างมากการที่ดาวพระเสาร์สถิตอยู่ที่ราศีกุมก็หมายถึงการสถิตอยู่ในบ้านเรือนของดาวคู่มิตรถือว่าดาวพระเสาร์จะมีความเข้มแข็งมีกำลังอย่างสูงค่ะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรมีความมุ่งมั่นปรารถนาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการหารายได้บางทีตัวคุณไม่ได้มุ่งมั่นในเรื่องนี้แต่กลับกลายเป็นว่าได้รับแรงสนับสนุนได้รับแรงกดดันจากคนรอบข้างเพื่อนฝูงญาติพี่น้องก็มุ่งสู่เรื่องการเงินทั้งนั้นตัวเราจะไม่คิดถึงเรื่องการเงินได้อย่างไรมันเป็นการกระตุ้นตัวเองโดยทางอ้อมค่ะและในจังหวะที่ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระการหยิบจับทำสิ่งใดล้วนแล้วแต่จะนำมาซึ่งประโยชน์และลาภผลแก่ชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ขอย้อนไปถึงช่วงระยะก่อนหน้านี้นะคะดาวพระเสาร์และดาวพระอังคารเคยโคจรสถิตร่วมกันอยู่ที่ราศีกุมซึ่งดาวพระเสาร์และดาวพระอังคารถือเป็นดาวคู่อริคู่แตกหักดาวพระอังคารเป็นดาวพันธุชาวลัคนาราศีมังกรหลายๆคนหลายๆท่านอาจจะมีประเด็นถกเถียงหรือผิดใจกับญาติพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องของลาภผลผลประโยชน์หรือมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายเงินไปกับหลักทรัพย์ที่ทางบ้านรถที่ดินค่อนข้างมากในช่วงก่อนหน้านี้นะคะชาวมังกรหลายๆคนอาจจะมีเรื่องราวของคดีความหรือความหนักอกหนักใจทางด้านการเงินเกิดขึ้นค่ะมีเกณฑ์ตัดสินใจผิดพลาดถ้าหากเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้รับเหมาหรือการก่อสร้างก็อาจจะมีเกณฑ์ถูกหลอกหรือการคิดราคาที่สูงเกินความเป็นจริงค่ะแต่ในระยะนี้ดาวพระเสาร์ดาวพระอังคารได้แยกออกจากกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะดาวพระอังคารโคจรเข้าสถิตอยู่ที่ราศีมีนร่วมกันกับดาวพระราหู ซึ่งดาวพระอังคารนั้นถือเป็นดาวธาตุลม ดาวพระราหูก็ถือว่าเป็นดาวธาตุลม เมื่อดาวธาตุลมทั้งคู่โคจรมารวมตัวกันอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตา ก็ย่อมส่งผลส่งกำลังกันดีค่ะ ถือว่าอยู่ถูกคู่ถูกธาตุ ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมังกร มีความราบรื่นทางด้านการเงินการทอง เกิดความคล่องตัว แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับความมั่นคงทางด้านการเงินด้วยนะคะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องพึงระมัดระวัง ในจังหวะที่ดาวพระอังคารและดาวพระราหูโคจรร่วมกันอยู่ในเรือนสหัชชะ นั่นก็คือเรื่องของอารมณ์ค่ะ ส่งผลทำให้ตัวคุณนั้นมีอารมณ์แปรปรวน มีอารมณ์ร้อน มีความใจร้อน การคิดการอ่านการตัดสินใจเรื่องใดจะเป็นไปอย่างรวดเร็วเพราะลมและลมมาเจอกันก็จะรวมเป็นลมก้อนใหญ่มากยิ่งขึ้น และลมเป็นอะไรที่พัดปลิวไหวง่าย เมื่อมีการแปรปรวนทางอารมณ์ จะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกร ลืมนึกถึงความคิดครั้งแรกของคุณ แปรเปลี่ยนไปตามอารมณ์ แปรเปลี่ยนไปตามคำพูดของคนรอบข้าง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีความหนักแน่นให้มากขึ้นนะคะ หากจะต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆเรื่องใด จะต้องทำด้วยความรอบคอบ ใจเย็น อย่าวู่วาม และต้องปรึกษาผู้คนให้มาก ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเกี่ยวข้องกับการงาน การเงิน สุขภาพ หรือเรื่องส่วนตัวค่ะ ต่อมาเมื่อเราพิจารณาที่ดาวพระพฤหัสบดี ดาวพระพฤหัสบดีนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรย้ายออกจากราศีเมษ ออกจากเรือนพันธุของดวงชะตา เข้าสู่ราศีพฤษภ เข้ามาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาค่ะ ในระยะที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาสถิตอยู่ที่เรือนปุตตะนี้ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีต่อชาวลัคนาราศีมังกรเป็นอย่างมากนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างจะก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น ไม่ว่าจะในแง่มุมของการงาน ในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ มันจะมีเกณฑ์การลงเอยค่ะชาวลัคนาราศีมังกรท่านที่อยากได้ทรัพย์สินใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ ที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ หรืออาจจะอยากได้บุตรได้ลูก ช่วงนี้ก็จะมีข่าวดีในเรื่องนี้เข้ามาค่ะ หรือชาวมังกรท่านใดที่อยากจะริเริ่มงานใหม่ อยากจะต่อยอดงานเดิม อยากจะเพิ่มสายงานของตัวเอง อยากจะหาอาชีพเสริม อาชีพเพิ่ม ช่วงนี้ก็จะเริ่มมีความชัดเจน และมีการลงตัวลงรอยมากขึ้นด้วยชาวลัคนาราศีมังกร ถ้าเราจะมองในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ การที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะ คนโสดจะได้เจอกับคนที่ถูกใจนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในระยะนี้ คนจะเข้าหาคุณมากขึ้น ซึ่งผู้คนที่เข้ามานั้นก็จะมีทั้งคนที่หวังดี และไม่หวังดีต่อตัวคุณ จะมีทั้งคนที่จริงใจ และคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ค่ะคุณก็ต้องรู้จักเลือกคบเลือกคุย อย่าเพิ่งไว้ใจใคร ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆดูใจกันไปค่ะ แม้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างจะดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีมังกรก็ไม่ควรประมาทค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มามันจะไม่ได้ราบเรียบเหมือนทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ อุปสรรค ปัญหา หรือเรื่องราวของความลำบากใจ เรื่องราวของการติดขัดในด้านต่างๆก็ยังมีเกณฑ์เกิดขึ้นกับตัวคุณค่ะช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมังกรยังต้องระมัดระวังปัญหาจากคนอายุน้อยกว่า เพราะดาวพระพฤหัสก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ เมื่อดาววินาศโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะ คุณอาจจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับลูกหลานหรือบริวาร หากชาวมังกรท่านใดเป็นคุณพ่อคุณแม่ ลูกหลานของคุณอาจจะว่านอนสอนยากหน่อยในระยะนี้ เขามีความโตขึ้น มีความคิดความเห็นเป็นของตัวเอง บางบ้านมีลูกมีหลานที่เป็นวัยรุ่น วัยรุ่นก็มักจะเชื่อเพื่อนมากกว่าเชื่อพ่อแม่ คุณก็ต้องค่อยๆทำความเข้าใจกับเขา ให้ใช้พระคุณมากกว่าพระเดช อย่าเพิ่งไปดุด่าต่อว่าเขา ขอให้คุยกันด้วยเหตุและผลค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่เป็นหัวหน้างาน เป็นผู้บังคับบัญชาการ เป็นเจ้านาย เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ ระยะนี้คุณจะต้องคอยเช็คการทำงานของลูกน้องบริวารให้ดีนะคะ ไม่ได้หมายความว่าคุณไหว้วานเข้าไปแล้วคุณจะปล่อยปละละเลย คุณต้องคอยตามเช็ค ตามตรวจทานค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปจี้หรือไปจับผิดเขานะคะ ก็ต้องให้อิสระกับลูกน้องบริวารในการทำงานด้วย ไม่เช่นนั้นก็จะเกิดความอึดอัดใจในการทำงานต่อกันและกันได้ชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณในแง่มุมต่างๆ อย่างเช่น ลูกหลานหรือบริวารมาทำงานให้คุณไม่ได้ เกิดการป่วยไข้ไม่สบาย บริวารแข็งข้อ ถกเถียงคุณ หรือก้าวร้าวใส่คุณ ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้ค่ะส่วนใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่มีลูกหลาน อาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องห่างไกลจากลูกหลาน มีความเป็นห่วงและมีความกังวล เกี่ยวกับการใช้ชีวิตของลูกหลานด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ถัดมาจากนั้นจะขอพิจารณาจากกลุ่มดาวพิเศษที่ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีเมษ ซึ่งกลุ่มดาวพิเศษนี้ประกอบไปด้วยดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์ และดาวพระพุธค่ะดาวพระอาทิตย์ถือเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีมังกร ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีเมษ อยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตา ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีความยิ่งใหญ่ มีความมั่นคง มีความอุดมสมบูรณ์ แต่ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวมรณะ ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะ ในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย อย่างไรก็ตาม ชาวลัคนาราศีมังกร หากใครทำเรื่องย้าย อยากจะย้ายเข้าใกล้บ้านเกิด อยากจะย้ายมาอยู่ใกล้กับคนรักคู่รัก คู่สามีคู่ภรรยา คุณก็จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการโยกย้ายค่ะ ก็ถือว่าจะส่งผลทำให้คุณมีความอบอุ่นใจ ในการใกล้ชิดกับคนรักแต่ถ้าท่านใดไม่ได้ทำเรื่องย้ายแต่ปรากฏว่าคุณมีคำสั่งให้ต้องโยกย้ายอันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่พึงปรารถนานะคะซึ่งชาวลัคนาราศีมังกรก็ต้องเตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะ ดาวดวงถัดมาคือดาวพระศุกร์ซึ่งดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและดาวเจ้าเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีมังกรได้ทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีเมษอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์และสองดาวนี้ก็ถือว่าเป็นดาวคู่สมพลจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรมีชื่อเสียงมีเครดิตมีลาภผลที่ดีทางการทำงานค่ะโดยเฉพาะกิจการงานใดที่เกี่ยวข้องกับการริเริ่มหรือการต่อยอดการลงทุนก็ย่อมให้ผลดีต่อดวงชะตาค่ะ ถัดมาจากนั้นคือดาวพระพุธที่ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีเมษอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนอริและเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะค่ะเมื่อมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะมีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านของคุณคนที่อาวุโสในที่ทำงานซึ่งเขาเหล่านั้นจะเข้ามามีส่วนได้ส่วนเสียกับการดำเนินงานของคุณค่ะหากชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องติดต่อประสานงานกับคนที่อายุมากกว่าคุณจะต้องดูรายละเอียดให้ดีบางทีมันอาจจะมีเงื่อนไขหรือข้อแลกเปลี่ยนแทรกอยู่ในนั้นนะคะ และกลุ่มดาวสามดวงที่สมัยได้พูดถึงนี้อีกไม่นานเขาจะทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีพฤษภมาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาตามดาวพระพฤหัสมาค่ะในจุดนี้ก็จะถือว่าเป็นวัฏจักรของชีวิตที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้ประสบพบเจอชีวิตของคุณนะคะจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องผัวพันค่ะไม่ว่าจะเป็นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่คนใหม่ๆ connection ใหม่ๆลูกน้องบริวารใหม่สมาชิกใหม่ในบ้านในครอบครัวสัตว์เลี้ยงหรือลูกหลานรวมไปถึงคนรักใหม่หรืออาชีพใหม่ที่จะเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับตัวคุณสมัยมองว่าชาวลัคนาราศีมังกรจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิมค่ะสิ่งเก่าๆที่คุณเคยทำแล้วมันไม่ work หรือทำแล้วมันได้ผลตอบแทนที่ไม่คุ้มค่าคุณจะได้จบจากสิ่งสิ่งนั้นและได้มองหาหนทางมองหาลู่ทางใหม่ๆในการดำเนินงานค่ะส่งผลทำให้กระแสดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์ปรับขยับไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นยิ่งการที่ดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสได้โคจรมาเจอกันอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาแบบนี้ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้เจอกับ connection ได้เจอกับเครือข่ายญาติสนิทมิตรสหายที่จะส่งเสริมผลักดันดวงชะตาของคุณเป็นอย่างดีเพราะดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสนั้นก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะดังคำกลอนที่ว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครู ในแง่มุมของความสำเร็จค่อนข้างที่จะชัดเจนสำหรับชาวมังกรนะคะ แต่สมัยก็ไม่อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมังกรเกิดความชะล่าใจ หรือเกิดความประมาทในการดำเนินชีวิตค่ะ เพราะอย่างไรก็ตาม ดาวพระอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ เมื่อโคจรมาร่วมกันกับดาวคู่มิตร มาเจอกันในเรือนปุตตะของดวงชะตา อุปสรรคปัญหาที่มาจากคนอายุน้อยกว่าก็ค่อนข้างที่จะชัดเจน หรือไม่เช่นนั้นก็มีโอกาสที่คุณจะจบจากบางสิ่งบางอย่าง ได้เริ่มสิ่งใหม่ หรือการได้เงินได้ทองได้ลาภได้ผลของคุณ มันจะได้แบบไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วย ส่วนหนึ่งจะถูกบั่นทอนออกไป ด้วยอิทธิพลของดาวพระพฤหัสที่ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีมังกร ที่ได้โคจรสถิตอยู่ในเรือนปุตตะการได้มาอาจจะมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเสียประโยชน์หรือมีข้อแลกเปลี่ยนบางอย่าง หรือการได้มาของคุณมันอาจจะได้มาแบบไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วยอย่างที่สมัยได้กล่าวไปนั่นเองค่ะ และไม่พอเท่านั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะมีความวิตกกังวลใจในช่วงที่ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณได้ทำการโคจรวิปริตซึ่งจะเกิดเหตุการณ์นี้ในช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวที่ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีกุมจะมีการโคจรวิปริตขึ้นคุณอาจจะมีประเด็นที่ต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองหรืออาจจะมีความลังเลใจโลเลใจ อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของคุณจะแปรปรวนอะไรที่คุณเคยคิดไว้คุณอาจจะไม่ได้ตัดสินใจแบบนั้นหรืออะไรก็ตามที่คุณเคยวางแผนไว้คุณอาจจะมีการปรับการเปลี่ยนแผนทั้งหมดรวมไปถึงเรื่องราวของการใช้จ่ายที่มันจะมากขึ้นค่าใช้จ่ายจะสูงขึ้นทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรบางคนเกิดการติดขัดทางด้านการเงินการทองคุณจะต้องระมัดระวังการมีปัญหากับคนรอบข้างคนใกล้ตัวและต้องระมัดระวังการตัดสินใจที่ผิดพลาดในช่วงที่ดาวประจำตัวโคจรวิปริตด้วยนะคะและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรชาวมังกรท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาเป็นแรงกระตุ้นมาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณประสบพบเจอกับเรื่องราวที่ดีและมีความสำเร็จราบรื่นค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ